สวัสดีครับ ผมเซลเอกนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า CBR 650F อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นโฉม LED นะครับ รับประกันหายากแน่นอนนะครับ รถสภาพสวยเลขไมล์น้อยนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อนะครับ
นะครับวันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า CBR 650F นะครับโฉม LED นะสีเทาสีพิเศษ สีฮอตมากเลยนะคันนี้นะ นะครับสภาพรถเนี่ยนะครับชิวหน้าแต่งมีมาให้แล้วนะครับอุดกระจกหน้ามีให้นะครับที่สำคัญนะคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับเลขไมล์แค่ 814 กิโลเท่านั้นนะฮะราคา 219,000 บาท โอ้โห นะฮะรถสภาพสวยสดนะครับ คันนี้นะฮะ นี่มีกันสะบัด Hyper Pro CSC มาให้แล้วนะนี่ขับขี่อุ่นใจเลยนะครับกันรอยถังมีให้นะครับกันล้ม Magtech นะฮะท่อนะครับคันนี้ท่อเป็น full อาคานะครับทรงเป็น full ไทเทเนียมขออภัยครับเป็นท่อ full ไทเทเนียมเลยนะทรง AR นะครับนี่นะครับไทเทเนียมทั้งเส้นโอ้โหนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมคอท่อม่วงๆเลยนะครับกาดหม้อน้ำมีมาให้ครบแล้วนะนี่ นะฮะดูตัวสีนี่ดูสีซะก่อนนะ รถสภาพแทบจะ 100% เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับมองหา CBR 650F อยู่นะเซลเอ็กบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสนใจติดต่อเซลเอ็กนะครับ 061-812-8889 เซลเอ็กยินดีบริการนะครับ